ได้มั้งบัดนี้พี่น้องเอ้ยประมาณอีกสองกิโล สิคอยไต่ไปนี่ได้พี่น้องเอ้ยได้มาถึงคันนี้แหละคันว่าเฮาจ้างเพิ่นนี่ก็ เพิ่นก็สิไล่ค่าบวกเพิ่มอีกนี่ เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบาดนี้
จะต่ำลงแล้วยกเลยบ่ได้บ่
อ่า นี่เด้อสิตีงเด้อ โบลงอย่างบ่แห้งเลยนี่เอา เพราะว่าเพิ่นเอาอันนี้ห้องให้เด้ยามมันดม อืม โอ้ ตามเป็นมัดแบบนี้ <laughs> เอาสบายดีพี่น้องกันเด้อ เดี๋ยวเบิ่งกระจกก่อนเนาะมันก็เป็นกระลงคงเคงแท้นี่ รอดบ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่แม่นสิลงไปยับบ่จักอันนี้เนาะ เออเอาเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าจอดอยู่หม้องโฮมนี่ก่อน อืมเพราะว่ามันยาวพี่น้องเนาะ อ่าสามเมตร หกสิบห้าเซนเนาะคันสิเว้ากัน อ่าเพราะว่ารถเฮามันท้ายแค่สองเมตรปลายนึง เอามาต่อกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปที่แล้วกันเนาะรุ่นพี่อ่าให้พี่ให้น้อง ว่าหลังคาห้องน้ำทางสาวฝนนี่ว่าสีออกมาสียังภาษาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนพอดีแหละ อ่ากำลังสิเข้าไปพุ่นแล้วพี่น้องเนาะซื้อออกมาแล้ว เสียงก็ไปผู้เดียวเนาะ ปอเมนรอพี่น้องเอ้ย โอ้ รุดถอยลงไปพุ่นเลย อ่ะเป็นสรุปแล้วก็เป็นหลังคาสีฟ้าเด้อพี่น้องเนาะทาง ห้องน้ำ สาฝนเนาะ ถามเราก็ว่าบ่ฮู้ว่าจักสิเอาสีหยังเราเราแล้วแต่เราอะเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยจัดเอาสีนี่แหละมาให้ อ่าแต่ว่าตอนนี้เกิด อันนี้แหละพี่น้อย เอาถุงยางชีพเต็งไว้เนาะพอแก้ไขบ่เสียงกันเพราะว่ามันยาวนี่แหละพี่น้อย ยาวนี่มันเว คันบ่ใส่เวนี่คันใส่ตรงสิบ่มัดบ่ได้บาดนี้เนาะมันยากเลยพี่น้อง เอาสบายดีแล้วพี่น้องเด้อเบิดสุขูสุคนเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมา ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจอีกคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อเนาะอยู่น้ำกันพี่น้องเนาะ อ่ารุ่นน้ำกันเมื่อนี้พี่น้องเบิ่งหลังคาว่าสิติดตั้งมาแล้วสิออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวรายละเอียดราคาเนาะพี่น้องเอ้ย จังเบิ่งน้ำกันบอกทางเจ้าของเราเพื่อนเนาะทางสาวฝน พอโปรเซงนี่เน้นเป็น อ่าอย่างดีเลยตัวนี้ เนาะ อ่าของเกรด A เลยพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิเว้ากัน เดี๋ยวเอานี่เต็งอีกก่อนเอาถุงข้าวสารนี่แหละพี่น้องเอ้ยเส้นกับเต็ง เต็งไว้นี่แหละพอมัน อีกเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อีกเรื่องเงบเงบเงบอยู่ ยังสิเต็งไว้เพราะนั้น ออกไปผู้เดียวเนาะมากับบ่ยาวสองคนแต่ว่าบ่ยาวบ่ได้ออกมานำพี่น้อยแต่ทั้งบ่ยาวถ่ายคลิปนำเพราะว่า อ่าคันออกไปนำกันเบิดก็เดี๋ยวงานบ่ได้เนาะ แบ่งกันนำบ่ใช่ก็ได้ออกมาผู้เดียว อ่าเอาถุงยังสิเต็งไว้ก่อนเนาะ ได้มั้งบัดนี้พี่น้อยประมาณอีกสองกิโล สิคอยไต่ไปนี่ได้พี่น้อยได้มาถึงคันนี้แหละคันว่าเฮาจ้างเพิ่นนี่ก็ เพิ่นก็สิได้ค่าบวกเพิ่มอีกนี่ เนาะ เพิ่นสิได้ค่าบวกเพิ่มอีกแล้วก็ เงินเฮานี่แหละพี่น้อยเนาะ อ่ามันก็สิเปลืองไปเพิ่มอีกก็เลยแก้เอาคอยนี่แหละเนาะ เอาเดี๋ยวรุ่นไปนำกันพี่น้อยเพื่อสิฮอดเนาะเจออย่างนี้แหละ อ่า แก้ไม้เนาะเมื่อนั้นก็แก้ไม้สิแหละพี่น้องมันยาว เพื่อจะฮอดบ้านนี่ก็จนจอดเป็นสิบสามรอบ ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้อย ข้าวเช้าอะไรพี่น้องยังบ่ทันกินอยู่ อืมสิบโมงปลายแล้วตอนนี้กันเนาะ ว่าอย่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องให้มันแล้วก่อนแล้วเฮาจังหากินว่ะ อืม อืม อ่าเอามันจะวิ่งอะไรพี่น้องเนาะ เอา ไปเรื่อยพี่น้อง ลุ้นชมนำกันเนาะ โอ้โอ้โอ้ ไปเองบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าทางนี่มันมันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ บ่มีคนจับหัวเนาะมันมันโหลด ตอนที่แรกว่าสิเอาทั้งเบาทั้งใสไปนำ เราบดบ่อยู่พี่น้องจักไปทางใด อืมเขาออกไปบ้าน อ่านากอยโคก ยังบ่ทันมาอยู่ก็ได้ออกมาผู้เดียวว่าคันว่าเรามาก็สิให้เราจับข้างหลังพุ่นมันก็สิง่าย อ่าแต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเนาะคอยไปนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งกระจกนำนี่แหละพี่น้องบ่เชื่อกันเพราะว่า มันเอียงมากฝั่งขวาเด้ ฝั่งขวาเนาะ อืม เอาเอาได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องเป็น อ่ากำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นจังใดเด้เนาะพี่น้องเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ อ่าแล้วบ่ได้บ่พี่น้องเนาะ อ่าทางบ่เสียงนี่ เหลือแต่ปั้นพี่น้องเนาะมื้อนั้นก็ไปรับทางคนงานอ่าหมู่บ้านโพนซิมอ่ามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เรียบร้อยดีพี่น้องเหลือแต่ปั้นบัดนี้เนาะ รอรถปั่นอยู่เพราะว่ารถปั่นเพิ่นคิวยาว อ่าเพิ่นไปหม่องอื่นก่อนอ่าจองปั่นบัตรเรียงคิวตอนนี้พี่น้องเนาะ อ่าก็เลยรอ อ่าหวังว่าฟ้าฝนก็ช่วยสิบ่ตกดอกมั้งเนาะ อ่า มันนี่ก็ยินว่าทั้งบ่เตียงเลยพี่น้องไปรับทั้ง อ่าทีมงานคือเก่าเนาะทั้งหมู่บ้านสายบุญ มาเกี่ยวเข่าแล้ว ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเนาะ เอาทางไหนแล้วก็คอมเมนต์บอกในเด้อพี่น้องเด้องามอยู่บ่ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่บ่เชียงก็ลงไปเขตทั้ง เมืองจำพรพี่น้องเนาะเบิ่งพ่อพี่น้องเพิ่นเข้างามเลยพี่น้อง เขตทางซุยเนาะบ่ได้ลงไปนานเลย งามเพิ่นก็เริ่มเก็บเกี่ยวก็เริ่มแล้วเลยแต่ละ ขอบแต่ละครัวแต่ละหมู่บ้าน เนาะ ใกล้แล้วพี่น้องหน้าหนาวเข้ามา อืม โอ้ยหลุดอีกแล้วนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปสุกอีกก่อน โอ้ยเนาะ อ่านั่งจมน้อยเดียวก็บ่ได้นี่เครียดรถอันนี้โพดได้อันนี้ อืม อืม อืมเอา คันว่ามีคนนั่งนี่พอดีเลยนี่พี่น้องเนาะ ก็สิบ่ได้อันนี้ เอาอีกน้อยนึงเนาะจุดหมายปลายทาง อ่ามีไว้พุ่งชน อ่าถ้าถอยนี่ยังกระเต็กเลยพี่น้องเนาะบนห้อง อ่ามีแต่ว่าหามาหน้าเลยอย่างเดียวรถ อ่าคอยไปเอา อ่าเอาเดี๋ยวบ่เชียงขอพักเบรกคัดก่อนเนาะอีกประมาณอีกกิโลปลายอ่าเดี๋ยวฮอดพี่น้องตั้งใจขับรถก่อนบัดนี้ เพราะเดี๋ยวมันสิหลุดอีกนะเฮาก็จอดเดือดมันก็บ่คักบ่แน่ปานใดพี่น้อง อ่าบาดนี้ เออ พูดเด้นี่ อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องพอลมเลยเหรอมื้อนี้ก็เนาะ ลมแท้ลมว่ามื้อนี้ก็พี่น้อง เออเอาเดี๋ยวจอดนี่แหละเนาะให้เพิ่นมาโจมเอาพี่น้องมันก็บ่ได้หนักปานใดหรอก จอดไว้ห่มนี่แหละ รถมันอย่างฮ้อนแดดแน่ ผู้เนาะทางสร้างกันว้าวโธ่ ก็ได้ได้ตั้งบงกบเลยพี่น้องเอ้ย ฮ่าเกือบไปข่อยเกือบหลุด เกือบได้แล่น อืม นะเดี๋ยวมาบอกทางสร้างเพิ่นก่อน อ๋อทุเนาะก็ติดไปแล้วบาดนี้เนาะแป๊บเดียว
อย่าแล้ว
เออพ่อตู้มาซอยอีกแรงหนึ่งบ่นี่ สบายดีพ่อตู้
สบายดี
โอ้ยอันเกี่ยวแล้วบ่เข้าเจ้าน่ะ
มาแต่เช้าเที่ยง วันจันทร์นั่นแหละ
วัดจันทร์นี่บ่
จันทร์ คือจันทร์เนี่ยก็ไปเกี่ยววันคานที่เขาจันทร์ที่อยู่ในร้อน
อ๋อ เออ
ร้อนอยู่มาได้
แสดงว่าเข้าเจ้านี่เขางั้นได้นี่เนาะ
เออคนดำ
หรือว่าดำดักดังหมู่บ่ ลำก้อนหมู่อีก
ถือว่าถือเข้ากลางนะ
ลำก้อนหมู่แต่ว่าถือเข่ากลาง
แม่นแม่น
เออ โดย
กับผู้ที่ผู้ที่หับมากเข่ามั้ย
<laughs> เออเอาเนาะนี่ทางนี้ก็ ก่อตั้งอ่าช่องกันศาสตร์แล้วพี่น้อง โอ้เนาะ คักคักคัก อืม อืมเนาะเนาะทางอัน บ่าวท้องใสเฮามาแล้วบ่ มาเด้อมาเอาเครื่องเด้อ มามานํกันกับก็ตั้งก่อสร้างนํกันสองคนก็ได้มาโจม เอาบัดนี้เนาะ สิได้แยกย้ายแล้วบัดผู้หนึงผู้ขึ้นเทิงก็ขึ้นแล้วบัดนี้ ผู้ก่อก็ก่อแล้วบัดนี้เนาะ ไปเนาะ มาเอา ลง ช่วยกัน โอ้ตัวนี้ยาวเลยเนาะ เอาเป่าต้องใส่ฮะ
เออสวัสดีเด้อ
โอ้ยว่าสิให้ไปจับซอยอยู่ มาเลยเนาะ อืมไปขึ้นไปเทิงก่อนก็ได้ ถึงไปคนอันเจ้าอัน เอาถุงยังชีพมันเอาจับออกก่อนเพราะว่าเอาเต็งนี่มาก่อน คอยเด้อยันเข่ามันเฮีย
โอ้ยขาจนนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยคืนก่อนแป๊บนึงมึงเด้อตีนเจ้า อ่ะโอเค หาลงมาแก้พี่ก็ได้แบบนี้ อ่าเป็นสีฟ้า
โอ้งามแท้
อืม สีฟ้าแล้วก็เกรดอย่างดีด้วยได้นี่บ่ได้เอา อันนี้ได้ ของแท้ด้วยมันจังสีอันนี้
ใช่ไหม นี่เด้
พี่พี่นี่นี่คนนี้ อืม โจมสองคนได้เนาะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อน
เอาเอาขอบไปก่อนก็ได้
ได้บ่ เอาย่อสูงย่อสูงต่ำลงเอออย่าหารถคนก่อน
อืม
ได้บ่
ได้บ่
ไปพี่ไปพี่ไปสู้รถ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเจ้าเอาไปก่อนแล้วจังมาเอาอันนี้โจมคนละข้าง เอาไว้ข้างๆมึงไว้พาเชล่าหันก็ได้ <laughs> งามเนาะพ่อเนาะ
แม่น งามคักอีหลี
เหลื่อมมามาบเลย
เยี่ยมมาก
ถ้าบ่ได้หึงเลยพอสิบนาทีใช่เพิ่นเฮ็ด
แม่นแท้
จวดจวด
ทันสมัยเบิดแล้ว
จวดจวดคเดียวเอาหยังอันนี้วะง่ายแท้นี่วะ
แม่นแล้วของแทกเป็นแมตมาเลยก็ตัดกรอบก็ยู่เขาโลด
อืม
ยู่เขาเลยก็ ยู่ยู่ไปเรื่อยๆเลยมีแต่แทกเขากดไว้เลยเด้
ฮอดน่ะมันตัดบุดๆรถเนาะ
กด
อืม มา โจมคนข้าง
ไปก่อนเจ้าขึ้นมา โอเค คนละข้างเอียบ อ่ะผู้ชายคือกัน
ผู้สูงกับผู้ผู้ชันใช่บ่
พอยามัน
ใครอยู่เออ
ที่โยกลงไทยกับไร
<laughs> เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว แต่
มาแล้วบ้านนี้
จะต่ำลงแล้วยกเลยบ่ได้บ่
เออ
เอาขึ้นไปขวดที่เทิงรถสบาย
เอออยู่เทิงก็ได้
งั้น
เอายกขึ้นเทิงได้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเพิ่งลืมมีอาวุธ <laughs> นี่เด้ออย่าตีงเด้อ บูลงอย่างแห้งเลยนี่เอา พอเพิ่นเอาอันนี้ห้องให้ได้ยามมันดม อืม
เอาขึ้นเครื่องรถเลย
เอาขึ้นเทิงก็ได้นี่เนาะ
เงินบัดนี้
ให้เราเราสูงอยู่ อืม
มันแล้วรถ เสียเวลา
อืม
ไม่ได้เขาเฮ็ดที่เพิ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
มาใช้เห็นแล้วเราทำได้สบาย
เออว่าเอาแกะเอาแล้วก็จังเลี้ยงไล่มาพี่ด้วยเนาะ
ตามสบาย
มุงไหลมาเลยแล้วประกอบ
มุงไล่มาเลยเนาะอัน ขอบตัวนี้นะพอเด้ออัน
ขอบปกค่ะ
ขอบข้างนี่ เพราะว่าเพิ่นไล่มาให้ยาวหมดเลยมีแต่ว่าเจ้าวัดแล้วเจ้าตัดเอาเด้อ
แม่น โอเคเข้าใจแล้ว
<laughs> เลยเลย ตัดเอาเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งอันไปพอต้องใช้ไปเอานั่นดิ อันฟองน้ำ กับตะปู มันไปยังก่อบ้านอันนี้นะ บ้านบ้านนากอยบ่
ไป
เจ้าไปยังก็ คือว่าไปบ้านอันนู้นเมียเจ้าว่าไม่ใช่
ไปบ่ได้ไป
เอาไปใช่ใช่
บอกนะเก็บหมึกทัวมาเก็บหมึกทัวมานั่นน่ะ
โอ้เอาเมียเจ้าคือว่าไปบ้าน
บ่ได้บอกเมียท่านแม่ไปนั่น
อ่านใช่แล้วใช่เนาะ อ่า
บอกบอกทางแม่เมียไปลงจังหัน
เนาะอันอันแกะตัวนี้ออกให้บ่เชียงเลยแกะดูอ่ะพอ
เมีย
อืม
เมียเขาจังหันไม่ได้บอกบอกเมียเขาไปเก็บหมึกทัวอยู่หน้าไปเบิ่งเขา นี่
ไปเบิ่งเข้า
โอ้ยเขาเรื่องให้หนึ่งเลยเขา ท่านที่สูบนะ
เออ เอาแกะเอารถแกะเอาไว้ใส่อันตากเสื้อผ้าหน้าแพ้ใช่ด้วย
โดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะปู โอ้ไปเดี๋ยวบ่ได้บอกเมียเนาะโย่บุติแล้ว
บอกทางบอกทางลูกลูกก็ไม่ได้บอกบอกเมียว่าอันนี้เมียก็ลูกเป็นไรจ้ากันนะ
อืม อืมเอาเอาตัวนี้นะ อ่าฝ้าขอบแดง อืม ใจเที่ยงเลยเด้นี่เนาะ ตำมักทั่วบ่ ตำมักทั่วบ่กินข้าวนะ
โดยกับปิ้งปลาทู
อืม
กินสองกันเด้อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แหละมันเป็นไล่มาอยู่ พอบ่พอก็ค่อยว่ากันมีแบรนด์มีอย่างมีครบหมดเลย เนาะ
แม่เนาะ
อืม
ไม่สองกันเด้อ กินข้าวกับปิ้งปลาทูแล้วมันทั่ว
เห็นแล้วกินบ่
โดย
โอ้ยังอยู่ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่หักอัน จักหน่อยก่อนก็ได้เฮ็ดเวียกก่อน อ่ะเดี๋ยวจุมเจ้ามานั่งนี่ก่อนก็ได้ซะเนาะ อยู่ไสพี่น้องบินอยู่ไสอ่ะ หามึงบินก่อน อืมเนาะ เอาทางแม่ครัวเนาะ แล้วเดี๋ยวบอกกับข้าว
โดย
ผัวว่าสิลงไปปากเซแล้วว่าซั่น ผัวเจ้าว่า อ่าสรุปแล้วออกมาแต่ไฮ่นาพู้น มาแต่ตรงไฮ่ตรงนาไปปิ้นบักทั่วมาตำเรากะโอ้ย เออ เอาวินี้ได้สีงามอยู่บ่
โดย งามอยู่
สีฟ้าได้เพิ่นห้องเนาะ
โดย
อืมว่าสิเอาสีเขียวอยู่ว่ามันนั่นโพด <laughs> เออได้เน้นเอาสีฟ้าซะ อ่าอย่างดีเด้อเด้นี่เนาะ อืมเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดนำกันก่อน อัน ในราคานั่นแหละ เม็ด ร้อยสามสิบบาท ถ้าเป็นเงินไทยเนาะแต่คนอาจจะหู้อยู่ดอกเนาะ
โดย
เงินร้อยสามสิบบาท ถ้าเป็นเงินลาวเขาก็ โอ้พี่น้องเอ้ย ตัวเลขนี่เนาะ โอ้เป็นรายรวมเลยอันนี้เนาะ เอาเอาคร่าวๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละบิน ถ้าเงินบาทนี่สามพันสามร้อยแปดสิบแปดบาท เหมือนหมดเลย ตะปูแล้วก็ขอบข้าง กับอัน หลังคาตัวนี้แหละ แล้วก็อันฟองน้ำมันเสียงบริรวมตัวนั้นนะอันนั้นมันแค่สามพันกีบหนึ่ง เนาะถ้าเป็นเงินกีบมันก็สองล้านสองแสนสามสิบหกพันกีบ เอาสักคน ของเจ้าเด้อ ทางครอบครัวชมเจ้าหั่นแหละ
โดย
อ่าสิได้ห้องน้ำงามๆแล้วบัดนี้ได้ใช้ อ่ารับรองมื้อนี้ มุงเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะ อ่าได้ก่ออาจจะได้ทราบเนาะ อืม อืม เที่ยงถามเพิ่นว่าเพิ่นสิพร้อมกินข้าวหรือบ่ทางช่าง
แม่นกำลังสิถามเพิ่น
อ๋อ โดยเอาเดี๋ยวมีแต่ว่า เดี๋ยวเพิ่นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เอาเนาะเดี๋ยวนมมือทั้งทั้งทั้งสองเด้อ
โดย
อ่าฝากขอบคุญขอบคุณอวยพรอวยชัยให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่เนาะ อ่าเพิ่นก็แก่มาแต่พุ่นแหละนี่ก็จอดพุ่นจอดพี่อยู่เพื่อสิฮอด
โดย
เพราะมันเวงเด้มันเวงซ้ายเวงขวาเพราะมันยาวมันบ่คือรถไถเฮา
โดย
อ่าดูเอาเดี๋ยวนี่ก่อนเนาะ
โดยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ทางห้องน้ำแล้วก็ทางสื่อ สังกะสีบ่
ทางอนุสิงห์เนาะเฮา
โดยรู้สิ่ง
อืม
จั่งใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย สิ่งที่สำคัญก็ขอให้มีอายุ ขวัญยืน สาธุ
โดยเออเอามานี่เนาะเก็บไว้แล้วแหละบิน แล้วถามทางพ่อช่างเพิ่นกินข้าวกินน้ำให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก็จัง ลุยหลังคานำกันเลยบัดนี้เนาะเบิ่งกันสีสันงาม
โดย โดย
เออเอาไปเนาะ อ่า จะโรย จะโรย <laughs>
คุยได้ถึงความยาวเจ็ดโมงกว่าเราก็ได้เอากินข้าวเด้อเราก็ได้นี่นี่
เออเนาะ แม่นแหละ อันมีหยังแน่เฮ็ดกับข้าว อืม อืม ไปจะโรยก่อนเนาะ เบิดแล้วบ่เบิดปูนแล้วบ่ หรือว่านั่นบ่หักคือว่าได้เนาะเพิ่นเพิ่นกินฟ้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ยากดอกพี่น้องไอ้นี่ อืมโธ่ เนาะเนาะ ป่านี่สิอยู่ในพี่เนาะ ในพี่ โอ้คักคักคัก อืมเนาะ จะโรยจะโรย จะโรย <laughs> เอา มาย่างเบิ่งทางสาวแตวก่อนเนาะบ่ยังนี่ คักแน่แท้นี่ อู้ของแท้โลนี่ นี่เนาะบริเวณว่าเฮ็ดเด่นอันนี้เฮ็ดของแท้เลยนี่ อือหือนี่ อ๋อโธ่
มันบ่หมดเลยใส่อีกนานนึง
ใส่อีกนานนึงอันนี้เนาะ ต่ำต่ำอยู่โพนกะบ่ได้อยู่ อื ตอนนั้นมันยังยังอันตอนนั้นเนาะแต่แถวเนาะแต่แต่ขุดออก โอ้เบิ่งนี่ลุยแต่เช้าขึ้นมาจักดอกอันนี้บ่
เลย
เออ อืมอืม เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เฮ็ดได้ยังจะกินมื้อนี้ ยังอยู่ในกินเฮา
จะมี
บ่มีเนาะ พอดีแล้วพี่น้องเอาแบบง่ายๆเด้อ อ่าต้มมีคือเก่านี่แหละเนาะ อันตัวนี้ได้สสิปลูกหยังซะอันแถวตัวนี้นะ
ปลูกผักบัว
ผักบัวนี่บ่
เลย
อันนี้ก็ผักบัวเนาะ
ปลูกห่างๆจะงาม
เอาขี้แบ้ขี้พุ่นยังมาใส่เนาะโอ้ สำสีอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เอาโอเคซะเนาะให้ทั้ง ก็สิแล้วแล้วเราว่าเนาะ
เลย
ซับๆจังหน่อยเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ โอ้ ตามเป็นมัดแบบนี้ <laughs> เอาสบายดีพี่น้องกันเด้อ
เลยสบายดี
เอาเอาเนาะดีแต่ว่ามันบ่แดดบันไดเนาะ เนาะตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ อ่ารุ่นชมอีกต่อไป อ่าเบิ่งน้ำกันบัดนี้มุ้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าจะออกมาแบบใดเนาะคลิปนี้อ่าทาง พ่อ น้องเปลวหากินข้าวกินน้ำทำปลาคนข้าวเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวพบพ่อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ่าพ่อกับแม่เนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะที่ได้เชื่อใจวางใจให้ทางหมู่เสียงนี้ ดำเนินการเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะธุรกิจการงานการค้า การขายก็ขอให้ราบรื่นส่งมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะเอาเดี๋ยวรุ่น เบิ่งน้ำกันอีกต่อไปเนาะพี่น้องอายุน้ำกันเบิดมือเนาะเบิ่งความสำเร็จความงามว่าจะออกมาแบบใดเนาะพี่เนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ